สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Techtee นะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงช่องโหว่ Security ที่ ชื่อว่า Zero-day นะครับ เป็นคำเท่ๆ Zero-day นะครับ ว่าคืออะไรนะครับ โดยส่วนตัวคิดว่ามันคือภัยเงียบที่รอคอยเวลาเปิดตัวอยู่นั่นเองนะครับ จากการที่เราดู ซีรีส์เรื่อง Zero-day เจาะระบบโลกสะเทือนนะครับ ทาง Netflix นะครับ เราก็อยากค้นหาต่อนะครับ ก็จริงๆแล้วซีรีส์นี้ก็สนุกดีนะครับ สนุกดีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเทคจ๋านะครับ เป็นแบบเหมือนออกแนวสืบสวนสอบสวน แล้วก็ออกแนวแบบชีวิตในครอบครัวในระดับหนึ่งนะครับ ชีวิตลูกน้องนะครับ อ่ะ ก็สนุกดีนะครับ สามารถไปติดตามดูได้นะครับ ก็ ก็เลยอยากรู้ว่า Zero-day มันคืออะไรนะครับ มันคือช่องโหว่ทางด้านความปลอดภัยในซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ หรือว่าเฟิร์มแวร์ ที่ยังไม่มีใครรู้จักนะครับ อ่า ก็คือนัก อ่า ไม่ใช่สิ ยังไม่มี ยังไม่เป็นที่รู้จักต่อผู้พัฒนาหรือผู้จำหน่ายนะ หมายความว่ามันมีปัญหาแต่เจ้าของซอฟต์แวร์เนี่ยไม่รู้ แต่คนอื่นอาจจะรู้นะครับ ซึ่งเมื่อเจ้าของผู้พัฒนาหรือเจ้าของซอฟต์แวร์เนี่ยไม่รู้ ดังนั้นมันก็ไม่มี patch ไม่มีตัวแก้ ไม่มีอัปเดตนั่นเองนะครับ สรุปคือมันเป็นปัญหาด้านความปลอดภัยที่เจ้าของซอฟต์แวร์นั้นไม่รู้นะครับ ปัญหา Zero-day เนี่ยมันเกิดจากมันเกิดได้กับทุกอุปกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Windows นะครับ Microsoft Windows สิบ สิบเอ็ด กล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ที่ล็อกประตูบ้านนะครับ อะไรอะ ตู้เย็นนะครับ สมาร์ท ตู้เย็น อะไรว่ากันไป โทรศัพท์นะครับ ก็คือปัญหาพวกนี้นะครับ สามารถจะเกิดได้นะครับ มัน มันไม่ใช่ว่าเกิดได้หรอก มันมีอยู่แล้วนะครับ รอแฮกเกอร์ไปเจอนะครับ แล้วถ้าแฮกเกอร์ไปเจอแล้วไปบอก ทางผู้พัฒนาเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ Zero-day แต่ถ้ายังผู้พัฒนาเนี่ยยังไม่รู้นะครับ ก็ยังเป็นปัญหา Zero-day ต่อไปนะครับ ภัย Zero-day ที่เราเคยรู้จักกันมานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักเนี่ย เราก็สามารถจะไปค้นหาต่อได้นะครับ ก็มีตั้งแต่ Stuxnet นะครับ WannaCry Heartbleed แล้วก็ Pegasus นะครับ ก็คือตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัว Stuxnet เนี่ยนะ ก็คือมันเป็น worm มันเป็นหนอนนะครับ หนอนเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่มันจะทำการ Copy ตัวเองผ่าน Network ไปได้จากเครื่องหนึ่งสู่เครื่องหนึ่งด้วยตัวมันเองนะครับ ทะลุไปเรื่อยๆ ทะลุไปเรื่อยๆ ได้ตัวด้วยด้วยตัวมันเองนะครับ ไม่ต้องมีคนไปสั่งให้มันรันนะครับ คือไอ้ worm ตัวเนี้ยมันใช้ช่องโหว่ Zero-day เนี่ยหลายตัวนะครับเขาบอกว่า ห้า ตัว ในการที่จะสร้างมันออกมา แล้วมัน worm ตัวนี้เนี่ย Stuxnet เนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวในการที่จะ delay หรือในการที่จะก่อปัญหาของโรงถลุงแร่ถลุงแร่ยูเรเนียมของอิหร่านนะครับ ระบุเจาะจงไปเลยว่าเป็นของโรงนี้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็โคตรจะน่าแปลกเลยคือ ถ้ามันทำได้ขนาดนี้นะมันไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่มันต้องการอย่างเดียวคือทำให้การถลุงแร่เนี่ยมีปัญหานะครับ ช้าออกไปนะครับ อีกช่องโหว่หนึ่งซึ่งเป็นช่องโหว่ทางด้าน network เหมือนกันนะครับ ถูกนำไปใช้ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า WannaCry นะครับ WannaCry เนี่ยเป็น ransomware ซึ่งถูกซึ่งมีการโจมตีเกิดขึ้นในประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ สองแสน เครื่องนะครับ ณ เวลานั้นเนี่ยติด WannaCry ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศนะครับ รวมกระทั่งเครื่องของ เอ็น เอช เอส นะครับ หน่วยงานสาธารณสุขของอังกฤษ ที่ทำให้ทุกคนที่จะนัดหมายเนี่ย นัดหมายไม่ได้นะครับ ใครที่นัดหมายอยู่ก็เลื่อน เลื่อนเจอหมอออกไปนะครับ แต่ว่าคนที่เขียนซอฟต์แวร์ WannaCry เนี่ย เขามี Kill Switch นะครับ Kill Switch คือแบบเหมือนเป็นตัวถอดชนวนน่ะ ก็คือ WannaCry เนี่ยคอยเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าโดเมนเนี้ยมีคนจด จดหรือยังนะครับ แล้วก็คนที่ไปเจอข้อมูลเนี่ยก็คือแค่ไปจดโดเมน ตัว WannaCry ก็หยุดการทำงานเลยนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ เหมือนเป็นการเล่นตลกนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือปัญหาที่เป็น Zero-day นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยองค์กรเจ้าของซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือ OpenSSL นะครับ บริษัท OpenSSL เป็นเจ้าของตัวการเข้ารหัสนี้นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยตัวเบราว์เซอร์ของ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 เครื่องของเราเนี่ยจะไปเปิดเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีแพทสีเขียวๆนะ ก็คือการเข้ารหัสระหว่างการติดต่อ ทีนี้เนี่ยการเข้ารหัสเนี่ยมันจะคอยเช็คว่าเฮ้ยอยู่ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ลองส่ง <laughs> ส่งรูปหัวใจมาสิอะไรไม่ใช่ ส่งคลื่นหัวใจมาสิอ่า heartbeat นะครับ ก็คือหัวใจเต้นตึกๆนะครับ ทางเครื่องของคนที่เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยก็จะส่งคลื่นหัวใจไป เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะส่งคลื่นหัวใจกลับมานะครับ เป็นแบบเหมือนสะท้อนกันไปสะท้อนกันมา รู้ว่ายังยังคงอ่านอ่านเพจนี้อยู่นะครับ ยังคงใช้งานเพจนี้อยู่ แต่ว่าเขาดันบอกว่าไอ้คลื่นหัวใจเนี่ยอนุญาตให้เป็นขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ได้ ทีนี้แล้วพอเวลาส่งไปแล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะต้องตอบกลับมาในขนาดที่เท่ากันนะครับ เขาก็ทางเครื่องที่ถูกแฮ็กเนี่ยเขาก็ส่งคลื่นหัวใจเนี่ยแพ็กเกจขนาดเล็กแต่ทำทีว่าเป็นขนาดใหญ่นะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องตอบกลับมาเนี่ยก็ดันไปแพ็คแพ็คห่อขนาดใหญ่เกินกว่าความจำเป็น แล้วก็คือเอาไปรวมข้อมูลในแรมออกมาด้วยนะครับ ซึ่งทำให้มันเหมือนเป็นกล่องสุ่ม คือยิงคลื่นหัวใจไป แล้วก็จะได้ซอฟอ่าได้ด้วยตัวโค้ดกลับมา แล้วในนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญออกมาด้วยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่น่าน่าอันตรายนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในแรมของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ชื่อว่า Pegasus นะครับ Pegasus เนี่ยเป็น spyware นะครับ ซึ่งมาจากอิสราเอลนะครับเขาบอกว่าเป็นบริษัทของอิสราเอล ซึ่งทางพรรคสีส้มเนี่ยเขาก็เคยอยู่ในข่าวนะครับ บอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยมีมี license ของตัว Pegasus นี้อยู่นะครับ ซึ่ง Pegasus เนี่ยเขาจะเจาะจงไปบนมือถือนะครับ Android iPhone นะครับของผู้นักกิจกรรมนะครับนักกิจกรรมอ่าเขาสามารถจะคีย์แค่เบอร์โทรศัพท์ปุ๊บเขาสามารถจะรู้เลยว่านักกิจกรรมคนนั้นอยู่ที่ไหน มีอะไรอยู่ในมือถือบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นหมายความว่าซอฟต์แวร์ Pegasus เนี่ยใช้ช่องโหว่ Zero-day ที่ทาง iPhone ไม่รู้ทาง Android ไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ปิดเนี่ยเข้าไปทำกรรมวิธี สามารถจะเข้าไปเกือบจะยึดโทรศัพท์ได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีมันมีมันมีปัญหาเยอะนะครับ แล้วก็มันไม่ปลอดภัยนะครับ ทีนี้เราทำยังไงให้เราปลอดภัยได้ดีมากขึ้นนะครับ การจัดการ Zero-day นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่สมมุติว่าทางบริษัทเขารู้ Zero-day ละนะครับ ทางบริษัท Microsoft อะไรก็ดีรู้ Zero-day ละเขาก็จะออก patch มา เขาก็ออกอัปเดตมา เราก็แค่ไปอัปเดตนะครับ นั่นหมายความว่าเราก็อาจต้องใช้ซอฟต์แวร์จริง ๆ นะครับ เพื่อที่จะถูก cover ในจุดนี้นะครับ หรืออถ้าคุณว่าคุณเป็น network admin นะครับ คุณอาจจะมีการ segmentation นะครับ การแบ่ง network ออกเป็นส่วนๆนะครับ คือส่วนไหนมันเจ๊งก็ปล่อยมันเจ๊งไป ยังมีส่วนที่ดีไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยการมีซอฟต์แวร์การมี tool อย่างเช่น antivirus นะครับ ที่อาจจะเป็น antivirus แนวๆที่แบบ ตรวจสอบพฤติกรรมนะครับ ตรวจสอบพฤติกรรม ไม่ใช่ว่าสแกนอย่างเดียวนะ คือตรวจสอบด้วย การสแกนเนี่ยคือการเอาแบบเอาเอาเอาฐานข้อมูลไปไล่เช็คแต่ละไฟล์อะว่ามันว่ามันเขียนอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนั้นอะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าตัวที่มันตรวจสอบพฤติกรรมอย่างเช่น แอนตี้ไวรัสสามารถจะจะสร้างไฟล์อะไรขึ้นมาสักไฟล์หนึ่ง สร้างไฟล์ Microsoft Word ขึ้นมาปุ๊บ ขณะที่ User เนี่ยเจ้าของเครื่องไม่รู้นะครับ แต่ว่ามีบางโปรแกรมเนี่ยไปแกะไฟล์ตัวนี้ออกมาไปเปิดขอเปิดไฟล์ Microsoft Word ตัวนี้ออกมา แอนตี้ไวรัสก็จะรู้ว่าอ๋อไฟล์ตัวเนี้ยมีอะไรแหม่งๆละนะครับทำไมไฟล์ตัวนี้มาเปิดไฟล์ Microsoft Word ที่สร้างเป็นกับดักขึ้นมานะครับ เป็นด้านของพฤติกรรมมากกว่านะครับ ซึ่งแอนตี้ไวรัสพวกนี้ก็สามารถจะป้องกันพวก Zero-day เนี่ยได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแอดมินนะครับที่ทำการแจกจ่ายสิทธิ์ต่างๆเนี่ยให้กับลูกน้องในบริษัทให้กับพนักงานในบริษัทนะครับ ควรจะแจกจ่ายให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หมายความว่า ถ้าลูกน้องคนนี้ไม่ควรจะใช้โฟลเดอร์นี้ ก็อย่าไปให้เขาใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เขาใช้แค่โฟลเดอร์ที่เขาจำเป็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็การมีซอฟต์แวร์ เอส ไอ อี เอ็ม นะครับ ก็คือ Security Information and Event Management นะครับ อย่างเช่น Microsoft Sentinel เนี่ย ก็จะสามารถควบควบคุมนะครับ หรือการดูภาพรวมเกี่ยวกับ Network ว่ามีการอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการเรียนรู้นะครับ คือการไม่ว่าเราต้องในเราในฐานะแอดมินเนี่ยจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ คอยฟังข่าวสารอยู่เรื่อยๆ หรือเราต้องให้ความรู้เกี่ยวกับพนักงานเราต้องให้ความรู้พนักงานในบริษัทว่ามีลิงก์แปลกๆ อย่าไปเปิดนะ มีการ training ว่าต้องใช้ซอฟต์แวร์ยังไง มีลิงก์แปลกๆ อย่าไปเปิด มีอีเมลเข้ามาเช็คยังไงว่าอีเมลไหนจริง อีเมลไหนปลอมอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญในการที่จะป้องกันปัญหาในองค์กรได้นะครับ อ่า โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะดูแบบ เอ่อ เหนื่อยๆไปบ้างนะครับ เรื่องปัญหา Zero-day นี้นะครับ อ่า เพราะว่าเพิ่งดูหนังจบมา ดึงเพิ่งดูซีรีส์จบมานั่นเอง โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ